สวัสดีครับ วันนี้จะมาปลดล็อกเครือข่ายตัว วาย ห้า Prime นะครับ ตัว ดี อาร์ เอ ดี อาร์ เอ ขีด แอล เอ็กซ์ สอง นะครับ มันจะมีบอกอยู่ด้านล่างเนาะ คราวนี้เราจะมี แฟลชไดรฟ์นะครับ ตัวนี้เป็น Octoplus เอ็ม อาร์ พี แต่ว่าผม แอค ในส่วนของ Octoplus Huawei ได้แล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีก็ซื้อจาก Alien เก้า Server ก็ได้ครับ บนเว็บไซต์ของ Alien เก้า นะครับ ก็สามมันแยกให้เลยว่า Octoplus Huawei อีก dongle หนึ่ง Octoplus อ่า dongle พวกนี้นะครับ ไม่มีรายปีนะครับ โอเค เราจะใช้ตัวกล่องนี้ dongle นี้ในการปลดล็อกเครือข่ายตัวรุ่นนี้กันนะครับ วิธีการคือไม่ต้องทำอะไรเลย ปิดเครื่องให้สนิท ตัวมือถือนะครับ ง่ายที่สุดเลยรุ่นนี้ไม่ต้องแกะนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ Octoplus Huawei นะครับ แล้วก็เลือกรุ่นให้ตรง อ่า เลือกรุ่นให้ตรงครับ D อะไรครับ D R A D R A ขึ้นต้นที่ตัว D แล้วก็เลื่อนไปมันเรียงตามตัวอักษรอยู่แล้วนะครับ ตัว D ตัว D A B C D R A ขีด L X สอง มีพอดีนะครับ อ่า ตรงนี้ให้กด connect connect ไว้เลยนะครับ แล้วก็มันจะรอให้เสียบสาย แล้วก็เสียบสายแค่นั้นเอง อ่ะ ถ้ามันเต็มหลอดก็ไม่เป็นไรก็กดใหม่นะครับ connect ไว้เลย เสียบสายครับ อันนี้ไม่ได้กด boot key อะไรนะครับ ไม่ได้กด boot key อะไรเลย อย่าลืมนะครับ สำคัญที่สุดคือเวลาทำซอฟต์แวร์เปิดหน้า driver ไว้เสมอ อีกเช่นเคย เช่นเดิมนะครับ เหมือนเดิมทำเหมือนเดิม โอเค เอาใหม่นะครับ Connect ครับ มันบอกว่าอะไร ปิดเครื่องให้สนิท กด volume ลบ เนี่ย เห็นไหม V volume นะ มันย่อมาจาก volume volume ลบแล้วเสียบสาย มา กดกัน volume ลบ ลดเสียงเสียบสาย อ่า เห็นไหม วิ่งเลย แค่ทำตามที่มันบอกแค่นั้นเอง เสร็จแล้วกดปุ่มอะไรครับ Direct Unlock ครับ คลิก นี่ ง่ายไหม เรียบร้อย Unlock done Direct Unlock done ไม่ fail คือผ่านจบนี่ครับ ใช้เวลาเพียง สอง นาทีเท่านั้นขนาดผมอัดวิดีโอนะเนี่ย ถ้าไม่อธิบายคงนาทีกว่าๆ ส่งงานลูกค้าได้ตังค์แล้วครับ ง่ายไหม ง่ายครับ ถ้ามีโปรแกรมตัวนี้ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแค่นี้แหละ ก็ลองทดลองใส่ซิมดู ถ้าใส่ครบทุกค่ายก็คือจบ เรียบร้อยครับ นำไปปรับใช้กันดู สวัสดีครับ